สวัสดีครับ ผมออสวีระจาก Weera.net หลังจากที่เราได้สั่งซื้อของจากเว็บ Dropship อย่างพวก Banggood ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการแจ้งส่งสินค้ากับทาง Amazon Seller Central กดไปที่ Unshipped นะครับ ซึ่งเป็นตัวสินค้าที่เรายังไม่ได้ส่งครับมาแล้ว สินค้าตัวนี้เราได้สั่งซื้อไปแล้วครับ ตามนี้ที่อยู่ตามนี้ โอเค ต่อไปให้กดที่ Confirm Shipment ครับ ก็จะเห็นรายละเอียดครับ ช่วงนี้ด้านล่างก็คือเลือก Shipping Method เราเลือกของใครในนี้มีไหม ไม่มีครับ เพราะเราสั่งจากจีน ให้เราเลือก Order แล้วก็ <coughs> เลือกใช้เขียนคำว่า China Post ซึ่งส่งโดย China Post นะครับ Tracking ID ก็ไปเอามาจากตรงนี้นะครับ Tracking Info ของหน้า Order Copy มาเลย แล้วก็มากรอกตรงช่อง Tracking ID ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ Shipping Service เราก็ไปเลือกจากหน้า Order ของ Banggood นี่ครับช่อง Shipping Method ตรงนี้เรา Copy ตรงนี้ Priority Direct Mail Copy มาเลย แล้วก็มากรอกที่ช่องตรงนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยกด Confirm Shipment ครับเท่านี้ออเดอร์เราก็จะถูกยืนยันว่าทำการจัดส่งเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าย้อนกลับไปที่หน้าแดชบอร์ดหลักของ Amazon Seller Central ก็จะพบว่าส่วนของ Unshipped หายไปแล้ว กลายเป็นสินค้าจัดส่งแล้ว ครับสำหรับการส่งการแจ้ง Tracking ID ของเพื่อจบการสั่งซื้อสินค้าของ Amazon ก็มีขั้นตอนง่ายๆครับเท่านี้แหละครับ แค่แจ้ง Tracking ID แล้วก็ที่เหลือก็จะเรียบร้อย balance ก็จะขึ้นมาตามมุมขวามือนี้ครับ